สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจนะครับ ตอนนี้เราก็ มา ตลาดเช้านะครับ จังหวัดระยอง ที่จริงมื้อนี้มาสายดิ ตลาดเขาเปิดแต่บักเช้าแล้ว แต่ว่าผม ว่าจะมานะครับ 11 โมงตลาดมันปิดเที่ยงนะครับ อากาศร้อนเนาะเจ๊เนาะ อุ๊ยอยากได้ดอกไม้อะ แต่ไม่รู้จะไปทำอะไร บ่เคยได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจักเทื่อ
20 บาทเองนะ
สวยนะ นะครับ ของถูกๆ อันนี้เป็นผักสวนครัวก็มีนะครับพี่น้อง อะไรนี่ ผ้าห่มผืนละผ้าผืนละ40 บาท อันนี้ผ้าผืนละ60 บาทนะครับ เป็นตลาดมือสองนะครับพี่น้อง
ปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
อ๋อน้ำส้มปั่นบ่เอา
เอาไหม
เฮ้ยเจ๊มีฮอดกุนเชียงว่ะ
ใช่ว่าใจ
ไม่รู้ มันอาจจะดูแค่ปริมาณใหญ่หรือเปล่า แต่เขาอาจจะทำเป็นแปร
พูดว่าอะไร
ๆเขาอาจจะทำเป็นแปรๆได้
อะไรแปลๆวะ
แบนๆแหม
อะไรคือแบนๆ
แบบว่า
ทำเป็นแบนๆหมายความว่าไง
เป็นแพๆแหม แบบไม่ได้ทำเป็นแบบ ลึกเข้าในอะแหมเป็นแบบว่าแค่แบบ
เรียงกัน
นั่นน่ะ
มาเด้ต้องกิน
น้ำส้มคั้นสด เจ้าประจำเจ้เดะเนาะ บ่แม่นแต่มีแต่น้ำบักส้มเด้อพี่น้อง น้ำสละ น้ำบักพร้าวนี่ก็มี บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว อันนี้จะเป็นโซน
อีกแล้วบอกไม่ใช่น้ำส้มคั้นสดแท้มันก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
<chuckles>
เปลือกส้มกองเต็ม
เต็มอาญะเนาะ คั้นให้เห็นกันสดๆเลย อันนี้สิเป็นโซนของกินนะครับ แต่ว่าเขาก็เริ่มเก็บเริ่มปิดเริ่มเมี้ยนกันแล้วล่ะ เพราะว่ามันสิเที่ยงแล้วนะครับ ปวดฟันน่ะอยากไปหาหมอมากเลย
ได้เสียเงินเอง
<chuckles>
แต่ว่า
ชีวิต ถึงขั้นตอนการปั่นเรียบร้อยแล้ว ร้านอันนั้นบ่มาติเจ๊ไอ้ที่ว่ามันเป็นร้านแบบ ก๋วยเตี๋ยวหลอดไหม
มานี่ไงรถเข็นนั่นน่ะ
อ๋อถามดูเฉยๆหรอกไม่ซื้อหรอก
เอาเพื่อ
อันนั้นลูกอะไรอะ2 ลูก 20อะ
สั่ง40 40นะคะ เอาน้ำส้ม โอนแล้วจ้า อ้าวทำไมวันนี้มันไม่มีเสียเงินเข้า ลูกชายสีฟ้า
โอ้ คือมีเสาวะ ไปไสต่อบัดนี้เจ๊
ไปซื้อลำไยให้ พูดกินบ่
อะไรอะแก้วมังกรบ่
กินได้หวาน
หมากลำไย จั่งใดประทับใจ จั่งใดสิกินนำได้บัดนี้คือ
ฮะ
บ่แม่นบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นร้อนในหรือปวดฟันเดะบัดนี้
บ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นร้อนใน พูดอะไรวะ
เนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นร้อนในหรือว่าปวดฟัน
รู้ว่าเป็นร้อนในหรือว่าอะไรนะ
หรือปวดฟัน
เอาเท่านี้ละค่ะ หนูขอโอนนะคะ
สี่ห้า55กับ49เป็นเท่าไหร่
55กับ49
ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก
9 9 เหรอ
104 บาท
4 บาท
ผลหมากรากไม้มีหลายนะครับ ฝั่งพู้นก็เป็นผัก แต่ว่ามื้อนี้เรามาเราเน้นของกินแม่นบ่
โอนแล้วจ้า
จ้าหนุ่มจีนะ
มาเอามาทางพี้แหน่ก็ได้ จักหน่อยกุญแจก็สิหายเดะบัดนี้ เผลอถิ
อยากได้ชุดกระโปรงคุมท้องพี่ก็เลยชวนมา
แต่เจ้าสิคลอดแล้วเดะ
ตั้ง3 เดือนพี่ไม่มีชุดคลุมนะ เอาไงเดินไหนดีกว่าหรือว่าแล้วแต่พี่เลย
แล้วแต่เจ้าโลด เฮ้ย ปลาทู นะครับ เสื้อผ้าราคาถูก ๆ สำหรับไผอยากรับไปขายต่อก็รับมาได้นะครับ
รองเท้า 60 บาท
เกิบ 60 บาท 60 บาททุกคู่นะครับทางเพจ
ซื้อให้บักเตชิมนะเด้อ
ให้กลับไปลำก่อน หือ อะไร
120กับตัวร้อย
คืออะไรกางเกงในบ่ เฮ้ย ลาบูบู
ไม่ยืนตัวละ50 บาทเอง
ตัวละ20นี่เสื้อผ้านี่ตัวละ20ลิขสิทธิ์ซะเนาะ ลิขสิทธิ์เด้เจ๊ ย้านมากเลย ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปปิดเสียงเอา โอ๊ย เข็มขัด อันนี้จะเป็นแนวทรงคาวบอย ก็ เสื้อผ้าค่อนข้างหลายนะครับ ลิขสิทธิ์ซะเนาะ เดินหนีลิขสิทธิ์ ผ้าผืนละ 40 บาท ผ้าเช็ดเท้า ผ้าห่ม หือ อิหยัง ชุดแบบนี้เหรอ
ก็สวย
ก็โอเค แต่ว่าเจ้าใส่บ่ได้ดอก
รู้
<chuckles>
เนี่ยพี่
มันใช่เหรอ ไม่คลุมเนี่ยนั่นนะ
คุมอยู่มันตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ย อันนี้เสื้อเชิ้ตนี่ 40 บาท นี่เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ พี่น้องเบิ่ง โอเคเลยนะ ไม่มีตำหนินะ 40 บาท แต่อยู่บ้านก็ค่อนข้างหลายแล้วนะครับ แบบเนี้ย อุ๊ย เจ้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เป็นตาเอาไปใส่ฮ้องเพลงเนาะ เพราะว่าน้องขี้คร้านใส่ชุดเพชรแล้วล่ะ ขี้คร้านซัก มันซักลำบากนะครับ แต่มันไม่มีสีดำอะ สีหยังดีหวะ น้อยได้ชุดคลุมมาแล้ว
อยากยัง
อิหยังนะเจ๊
เหนื่อยอะ ชุดไหนสวยกว่ากัน
ฟังหั้นนะ
เอ้ยมันต้องอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลังวะ
ไม่รู้อะ
อันนี้น่าจะข้างหน้านะ
อันนู้นน่ะสวยกว่านั่นนะ อุ๊ยเจ๊ เลิฟตัวเนี้ย
โอ้ใหญ่มาก
ดีแล้ว มันดูดี
อันนี้มันสั้นไปปะ
มันสั้นน้องถึงบอกว่าโตฟังหั้น
เดี๋ยวท้องโตขึ้นมันก็เดินขึ้นอีก
เออ
อันดาอันดานั่งอยู่นั่นพ่อค้าแม่ค้านะ
แต่ตัวนี้ก็สวย
ไม่ work หรอก ตัวเจ้าถืออยู่หั้น
มันเล็กใช่ไหม
มันเล็กไป
ถ้าไม่ท้องก็ได้อยู่
มีหลายโตหลายตนเลยพี่น้อง ชอบใส่ชุดใหญ่ๆแบบนี้แหละ มันดูใส่สบายนะครับ แล้วปิดพุงปิดหุ่นเราได้ด้วย
เดินไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ได้บ่ ทำไมรู้สึกกล้องลายๆวะ อากาศก็ร้อนนะครับ แต่ก็สู้
น่ารักไหม
ก็ได้อยู่อะ เออตัวนี้เบิ่งทรงคือสิโอเคอยู่นะ
ตัวเนี้ยเหรอ
อ๋อมันจะสั้นนิดนึง
ก็ไม่สั้นหรอกนะ ประมาณเข่าก็โอเค แต่ถ้ามันท้องถ้ามันหายท้องแล้วมันก็ใส่ไม่ได้
จะสิใส่แนวใดบัดนี้
ตัวนี้ที่จริงพี่ก็ชอบตัวนี้นะ แต่ไม่ชอบสายมัน
ยังมีอีกหลายร้านเลยนะครับพี่น้อง มาดูว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่ อันใดตัวใด บ่สั้น
มันก็ได้แค่ตัวเดียวเองไง ถ้างั้นก็ไม่
ข้างหลังกางเกงยีน60 บาท ข้างล่างก็ตัวหนึ่ง อุ๊ยอันนี้เนคไท มีหลากหลายเลยนะครับเนคไท เนคไทสูทก็มี โอเคครับพี่น้องในคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ